แลกฟอกัน มันเป็นอะไรที่มันไม่ยั่งยืนนะคะ หัวใจของการทำ TikTok คือคอนเทนต์ Content is king ค่ะ อย่าแลกฟอเด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่รู้หนึ่งสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือการนำส่งคลิปของ TikTok ค่ะ เวลาที่คุณกดโพสต์คลิปนะคะ คนกลุ่มแรกที่เห็นคลิปของคุณก็คือคนที่ติดตามคุณอยู่นั่นเอง แล้วถ้าคนติดตามคุณเห็นคลิปของคุณแล้วดูจบ ไม่ปัดทิ้งนะคะ เห็นปุ๊บดูจบ กดหัวใจให้ คอมเมนต์ แชร์ให้ คลิปนั้นจะมีคะแนนความน่าสนใจสูง แล้วคลิปนั้นจะถูกส่งไปให้คนเห็นมากขึ้น นั่นก็คือถูกส่งไปให้คนที่ชอบหมวดหมู่ช่องของคุณนะคะ สมมติช่องของคุณสอนเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะคะ คลิปนั้นก็จะถูกส่งไปให้คนที่ชอบหมวดหมู่ หรือว่าชอบดูคลิปเกี่ยวกับการสอนให้ความรู้เรื่องของธุรกิจออนไลน์นะคะ ถ้ากลุ่มคนที่ชอบหมวดหมู่ในช่องของเรา เห็นคลิปเราแล้วดูจบนะคะ กดหัวใจให้ กดแชร์ คอมเมนต์ ถือว่าคลิปนั้นมีคุณภาพนะคะ ระบบจะคิดว่าอ๋อคนดูจบ แปลว่าคลิปของคุณเนี่ยมีคุณภาพนะคะ คะแนนจะสูง พอคะแนนสูงพอนะคะ ระบบจะดันไปหากลุ่มคนที่กำลังออนไลน์ในแอปพลิเคชัน TikTok อยู่ อันนี้ไม่ได้สนใจนะคะว่าเขาจะชอบหมวดหมู่ช่องของคุณหรือเปล่า ขอแค่ออนไลน์อยู่ขณะนั้น เขาก็จะส่งไปให้คนกลุ่มนี้ แล้วลอง test จับพฤติกรรมดูว่า พอคนกลุ่มนี้เห็นคลิปของเราถูกปัดทิ้งไหม ถ้าดูจบคอมเมนต์แชร์หัวใจคลิปนั้นยิ่งมีคะแนนสูงนะคะ หลังจากนั้นคลิปของคุณนะคะ จะถูกดันขึ้นหน้า for you page หรือว่าหน้าฟีดต่อกลายเป็นคลิปไวรัลนั่นเอง นั่นแปลว่าไม่ใช่ทุกคลิปที่คุณทำจะเป็นคลิปที่ถูกดันขึ้นหน้า for you page นะคะ จะต้องเป็นคลิปที่มีคุณภาพจริง ๆ เพราะอะไร แพลตฟอร์ม TikTok เขาก็ต้องการให้คนที่เข้ามาแพลตฟอร์มเขาเข้ามาแล้วเจอแต่คลิปสนุกสนุกๆน่าสนใจมีคุณ